จินตนาการภาพความยินดีของชาวนาข้าวที่เปลี่ยนเป็นความวิตกเมื่อผลผลิตข้าวนาปีปีนี้อุดมสมบูรณ์แต่กลับต้องเผชิญกับราคาข้าวโลกที่ตกต่ำลงเรื่อยๆนี่คือวิกฤตใหญ่ที่กำลังคุกคามอุตสาหกรรมข้าวไทยในขณะนี้ แต่เดี๋ยวก่อนนี่แค่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่อาจทำให้คุณตกตะลึงและอยากรู้ต่อไปครับมาดูกันว่ากรมการข้าวจะต่อสู้กับปัญหานี้อย่างไรโดยการดึงเอกชนเข้ามาช่วยกันคิดหาทางรับมือกับข้าวนาปีที่ล้นตลาดเพื่อป้องกันไม่ให้ราคาซื้อขายถูกกดดันต่ำลงอีก เศรษฐกิจ https://www.bangkokbusiness.com/category/business/economic กรมการข้าวดึงเอกชนถกแนวทางรับมือข้าวนาปีล้นป้องกดราคารับซื้อ 19 ตุลาคม 2025 เวลา 10:19 น.สภาพดินและน้ำที่ดีขึ้นทำให้ผลผลิตข้าวนาปีในปีนี้ดูน่าตื่นเต้นมากแต่กลับขัดแย้งกับแนวโน้มราคาข้าวโลกที่กำลังลดลงอย่างต่อเนื่องในขณะที่ข้าวไทยกำลังจะออกสู่ตลาดพร้อมกันในเดือนพฤศจิกายนนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้ร่วมมือกับภาครัฐและเอกชน เพื่อหามาตรการรับมือโดยการชะลอการขายและดูดซับข้าวออกจากตลาดชั่วคราวเพื่อลดปริมาณที่ล้นตลาดในช่วงสั้นๆและป้องกันไม่ให้ราคาถูกกดดันลงไปอีก ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่าในวันที่ 22 ตุลาคมนี้กรมการข้าวได้เชิญตัวแทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนมาร่วมประชุมเชิงกลยุทธ์เพื่อผนึกกำลังระดมสมองหาทางแก้ไขโดยมีผู้แทนจากสหกรณ์จังหวัดสมาคมโรงสีข้าวไทยสมาคมโรงสีข้าวตะวันออกเฉียงเหนือและโรงสีข้าวขนาดใหญ่จากทั่วประเทศเข้าร่วมเพื่อกำหนดทิศทางในการแก้ไขปัญหาราคาข้าวตกต่ำและเร่งดำเนินมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกสำหรับปีการผลิต 2568-69 อย่างเร่งด่วนซึ่งนี่คือส่วนที่ น่าหลายคนอาจมองข้ามไปการรวมพลังระหว่างภาครัฐและเอกชนอาจเป็นกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนแปลงตลาดข้าวแต่ก็อาจถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีอิทธิพลทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่ นายอานนท์ นนทรีอธิบดีกรมการข้าวกล่าวเพิ่มเติมว่าการเก็บเกี่ยวข้าวในประเทศไทยจะเริ่มขึ้นเป็นช่วงๆตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนโดยรวมแล้วสถานการณ์ข้าวไทยปีนี้ดีเยี่ยมในทุกพื้นที่ไม่ได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติแต่เมื่อเก็บเกี่ยวพร้อมกันจะทำให้ข้าวกระจุกตัวในตลาดและเสี่ยงต่อราคาตกต่ำดังนั้นจึงจำเป็นต้องเร่งวางแผนและกำหนดเป้าหมายชัดเจน เพื่อให้ทุกฝ่ายเข้าใจและร่วมมือกัน ปัญหานี้คล้ายกับการขายผลไม้สุกพร้อมกันในตลาดนัดถ้าทุกคนขายพร้อมกันราคาก็จะตกฮวบแต่สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่คุ้นเคย มอยากอธิบายเพิ่มเติมว่าการกระจุกตัวนี้เกิดจากฤดูกาลการปลูกที่คล้ายคลึงกันทำให้อุปทานสูงขึ้นอย่างรวดเร็วถ้าไม่จัดการดีราคาอาจตกต่ำจนเกษตรกรขาดทุน กระทรวงเกษตรมีมาตรการเบื้องต้นโดยการชะลอการขายและดูดซับข้าวออกจากตลาดซึ่งจะช่วยลดปริมาณส่วนเกินในระยะสั้นๆเพื่อบรรเทาการกดราคากรมการข้าวจะทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการประสานงานตาม3หลักการหลักคือ การขยายจุดรวบรวมและสร้างการแข่งขันโดยประสานงานให้โรงสีนอกพื้นที่เข้ามาช่วยรวบรวมข้าวเพิ่มเติมนอกเหนือจากเครือข่ายสหกรณ์และโรงสีท้องถิ่นซึ่งกลไกนี้จะเพิ่มการแข่งขันในการซื้อขายและช่วยยกระดับราคาที่ชาวนาได้รับโดยตรงตัวอย่างเช่นถ้ามีโรงสีจากภาคกลางเข้ามาช่วยในภาคอีสานชาวนาอาจได้ราคาดีกว่าหากโรงสีท้องถิ่นมีอำนาจในการตัดสินราคาเพียงฝ่ายเดียว การสนับสนุนโครงการสินเชื่อชะลอการขายหรือที่เรียกว่าจำนำยุ้งฉางซึ่งจะดำเนินการเร่งด่วนร่วมกับกรมส่งเสริมสหกรณ์ กสศ และธกส.เพื่อให้เกษตรกรสามารถฝากเก็บข้าวไว้ก่อนและนำออกขายเมื่อราคาตลาดสูงกว่าราคาฝากทำให้ชาวนาได้ส่วนต่างของราคาที่เพิ่มขึ้นสำหรับมือใหม่ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆคิดเหมือนการฝากเงินในธนาคารคุณฝากข้าวไว้ตอนราคาต่ำแล้วขายตอนราคาสูงขึ้นคุณก็ได้กำไรเพิ่มแต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่อาจสร้างความขัดแย้งมีเสียงวิจารณ์ว่ามาตรการนี้อาจทำให้ตลาดข้าวไม่เสรีเพราะรัฐบาลแทรกแซงโดยการให้เงินกู้ซึ่งอาจบิดเบือนราคาจริงหรือไม่ การแก้ปัญหาอุปสรรคเชิงปฏิบัติการเช่นการปรับปรุงระบบเก็บรักษาเพื่อป้องกันข้าวเสียหายจากการชื้น สำหรับการประชุมวันที่ 22 ตุลาคมนี้กรมการข้าวจะหารือกับธกส.และสหกรณ์เพื่อผ่อนปรนเงื่อนไขต่างๆโดยเฉพาะการเพิ่มวงเงินสินเชื่อชะลอการขายที่ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของสมาชิกรวมถึงการหาทางสนับสนุนเครื่องอบลดความชื้นเพื่อแก้ปัญหาที่จัดเก็บและการแปรรูปเบื้องต้นของสหกรณ์ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในปีการผลิต 2568-69 นี้สหกรณ์ทั่วประเทศตั้งเป้าหมายรวบรวมข้าวเปลือกเพิ่มเป็น 4 ล้านตันจากสหกรณ์ 428 แห่งผ่านโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมและเพิ่มมูลค่าซึ่งสูงกว่าปี 2567-68 ที่รวบรวมได้ 3.29 ล้านตันนี้ แสดงให้เห็นถึงความพยายามในการขยายขนาดเพื่อรองรับความต้องการที่เพิ่มขึ้น นายอานนท์กล่าวต่อว่านอกจากการแก้ปัญหาราคาตกต่ำแล้วกรมการข้าวยังเตรียมพร้อมรับมือภัยพิบัติหลังน้ำลดโดยแผนในการถ่ายทอดเทคโนโลยีฟื้นฟูดินและน้ำรวมถึงการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีและชีวภัณฑ์ย่อยสลายตอซังให้แก่พื้นที่ที่เสียหายหนักเพื่อให้ชาวนาสามารถปลูกใหม่ได้ทันเวลาและนี่คือจุดที่หลายคนอาจไม่รู้การเตรียมพร้อมล่วงหน้าเช่นนี้ช่วยสร้างความยั่งยืนให้กับเกษตรกรไม่ใช่แค่แก้ปัญหาชั่วคราวแต่ก็อาจถูกถกเถียงว่าควรเน้นการป้องกันภัยพิบัติก่อนฤดูเก็บเกี่ยวมากกว่านี้หรือไม่ สุดท้ายกรมการข้าวได้รับมอบหมายให้เร่งจัดทำข้อเสนอโครงการมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาสำหรับปีการผลิต 2569-70 ร่วมกับธกส.และนำเสนอคณะรัฐมนตรีตั้งแต่ต้นปีเพื่อให้มาตรการพร้อมก่อนฤดูการผลิตจริงและครอบคลุมทั้งนาปีและนาปรังเพื่อสร้างความมั่นใจและแจ้งข้อมูลให้ชาวนาทราบล่วงหน้ากรมการข้าวจะเป็นแกนกลางในการประสานงานและขับเคลื่อนกลไกตลาดที่เป็นธรรมให้กับเกษตรกรต่อไป แล้วคุณคิดอย่างไรมาตรการเหล่านี้จะช่วยให้ราคาข้าวไทยมั่นคงจริงๆหรือเป็นแค่การแก้ไขชั่วคราวที่อาจสร้างปัญหาใหม่และการแทรกแซงของรัฐบาลในตลาดข้าวเป็นสิ่งที่ดีต่อเศรษฐกิจหรือไม่มาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถิดผมอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย